สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ได้เมนูผัดพริกแกงหน่อไม้ เอ็นไก่นะคะ อันนี้เราก็ใส่ น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมสับ เจียวกระเทียมนะคะ เป็นมื้อเย็นของเรานะคะ เมนูง่ายๆ ง่ายทุกเมนูสำหรับสาวหน้ามน <laughs> นี่ค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่เอ็นนะคะ เอ็นข้อไก่นะคะ เมนูนี้โปรดปรานมากๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลยเอ็นข้อไก่ ผัดพริกแกงหน่อไม้นะคะ ส่วนผสมก็มีไม่มากนะคะ ก็มีกระเทียมสับนะคะ มีเอ็นข้อไก่ มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ถุงนะคะ ที่แม่ส่งมาให้นะคะ จากต่างจังหวัดนะคะ แล้วเราก็มาหั่นนะคะ ล้างน้ำต้มน้ำออกให้เขาจืดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้านะคะ ใบมะกรูดเนี่ยเราก็ไปขอข้างบ้านมานะคะ สดๆจากต้นเลยนะคะ ใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อยก็เอามาหั่นหั่นหั่นนะคะหอมๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างกะปริมาณเอานะคะ เพราะว่าสาวน้ำมนต์ก็ไม่ได้ตวงไม่ได้กะไม่ได้ วัดปริมาณนะคะ กะกะเอานะคะ นะคะก็บี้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  ให้พริกแกง คลุกพริกแกงให้เข้ากับเอ็นข้อไก่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆเมนูเร่งด่วนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะปรุงนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยนะคะ ใส่ลงไปเลย ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส จากซองเลย กะกะปริมาณเอานะคะ ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ ผัดให้เอ็นข้อไก่สุกนะคะ เอ็นไก่ เอ็นไก่ เมนูที่โปรดปรานมากๆ เมนูที่ชอบมากๆเลยนะคะ จะเป็นผัดกะเพราก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะทอดกรอบก็อร่อยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วจะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้ที่เราหั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ จริงๆหน่อไม้เขาก็สุกแล้วนะคะ เพราะว่า สาวหน้ามนต้มไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เมนูอาหารไทยนะคะ ต้องเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมีน้ำขลุกขลิกเวลาเราทานกับข้าวสวยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวน้ำมนต์ก็จะผัด ให้ เอ็นไก่เขาสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เอ็นไก่สุกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เอ็นไก่เราก็ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้านะคะพริกฟ้าลงไป เพิ่มสีสันนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นใบมะกรูดนะคะ ที่เราซอยไว้นะคะ หอมมากๆ เลยเมนูนี้ ใส่ลงไปเยอะๆ เลย <laughs> สาวหน้ามนชอบมาก มันหอม นี่นะคะ เมนูง่ายๆ ของเรานะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เลยค่ะ บอกว่าจะมีน้ำขลุกขลิกก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราผัดเอ็นไก่ไปจนสุกแล้วนะคะ น้ำก็แห้งไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร รสชาติก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดพริกแกงเอ็นไก่นะคะ ใส่หน่อไม้นะคะ สุกพร้อมทานแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ สาวหน้ามนจะพาไปเที่ยวหรือว่าไปกิน หรือว่าทำเมนูอะไรต่างๆ นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ